สวัสดีค่ะ พบกับ Sale เอ็ม RDD นะคะ วันนี้ Sale เอ็มพาชมรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะ หน้าใหม่กระจังหน้าใหม่แบบนี้เลยค่ะ รถยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ และติดตั้งแบบนี้เลยค่ะ ตู้ cargo ตู้แห้งแบบนี้นะคะ ลูกค้ามองหารถใช้งานรถใช้ภายในกิจการของท่านนะคะ เชิญด้านนี้เลย เลขไมล์ก็น้อยๆเลยนะคะคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม กิโลเมตร เรียนเชิญนะคะ รถจอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ รถใช้งานติดตั้งแบบนี้ รถจดลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าสนใจนะคะ ได้ทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์ค่ะ ราคาเงินสดจัดเลยนะคะ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับให้กับลูกค้านะคะ เชิญได้ที่นี่เลยที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ